เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ MadamPam มาทำอะไร วันนี้เราบอกไว้เลยค่ะ เราจะมาจ่ายตังค่าบ้านตอนนี้เนี่ยมีความสุขมากและก็เฮ้ยการพยายามมาทั้งหมด 3 ปีเนี่ยเราสองคนก็คือแพมและคุณวิทย์นะคะ ซื้อบ้านได้แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เลยจะพามาดูบ้านใหม่อันนี้อยู่ในบ้านตัวอย่างนะคะ ซึ่งเป็นทาวน์โฮม3 ชั้น แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แพมมาตลอดวันนี้แพมทำได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันว่าบ้านหลังนี้เนี่ยที่แพมซื้อเนี่ยผ่านอะไรกันมาบ้างนะคะ นี่ ภูมิใจวันนี้มาเซ็นสัญญาค่ะ แล้วก็มาจ่ายมัดจำ กว่าจะได้บ้านนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเซ็นกว่า 70 ที่ โอ้โห นี่สัญญาจัดซื้อจัดขายนะคะ เขียนจนนิ้วหงิกแล้วว่า โอ้ยเหนื่อยจังเลยอะแต่ไม่เป็นไรเพื่อบ้านของเรา ทั้งเซ็นทั้งจ่ายตังค์เลยอะ <laughs> คุณวิทย์ เดี๋ยวคุณก็ต้องเซ็นต่อนะ
จ้า
และตอนนี้นะคะก็ถึงคราวคุณวิทย์แล้วเพราะว่าเราซื้อบ้านร่วมกันนะคะ 70 ที่นะคะ เซ็นกันต่อไป
อืมจ้ะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยจ้ะแต่ว่ามีเรื่องกุ้มใจ
ว่า
ตอนนี้เถียงกันเรื่องตกแต่งบ้านนะครับท่านผู้ชมเมียอยากได้บ้านแบบเฟอร์นิเจอร์เยอะๆแต่ผมอยากได้บ้านแบบเฟอร์นิเจอร์โล่งๆควรจะทำยังไงดีครับ
ซื้อบ้านคนละหลังค่ะ จบนะคะ
หมดตัวแล้วจ้า
ค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะ เราสองคนก็เตรียมเงินกันมาในการ
คนละครึ่ง
คนละครึ่งในการดาวบ้านนะคะ แพม 25,000 คุณวิทย์ 25,000 ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คือความภาคภูมิใจของทั้งสองคนก็คือว่าบ้านเนี่ยราคาตีว่า 5 ล้านกว่าๆนิดๆแต่เราก็หารกันคนละครึ่งดังนั้นอย่าถามนะคะ บ้านหลังนี้เป็นของใครเป็นของเราทั้งสองคนถูกไหมคะ
ไม่ถูกเป็นของฉันคนเดียวส่วนเธอเป็นทาสในเรือนเบี้ย
ทำไมอ่ะ หรอ
ใช่
อีถ้างั้นซื้อจ่ายคนเดียวสิ
<laughs>
แพมจะบอกว่าอันนี้เนี่ยคือเงินสดของเราทั้งสองคนนะคะ อันนี้คือเงิน 50,000 บาทอะไรอย่างนี้ไง เราซื้อบ้านหลังนี้ด้วยความแบบว่าขยันหมั่นเพียรของเราทั้งสองคน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ท่านผู้ชมเองเนี่ยก็คือหนึ่งในความสำเร็จของแพมกับคุณวิทย์เช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีคุณเนี่ยเราก็ไม่มีตังค์ที่จะสร้างครอบครัวหรืออะไรที่เป็นของเราแบบนี้แน่นอนค่ะ
ครับและเมียผมก็จะไม่มีเงินส่งไปให้แม่เล่นไพ่ด้วยครับ
ฮะ ถูกต้องค่ะ เพราะกลัวแม่เป็นโรคซึมเศร้า <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้เป็นการทำพิธีรับมอบนะคะ กับเซลล์อันดับหนึ่งในหมู่บ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งเขาไม่สะดวกที่จะเปิดเผยตัวนะคะ ดีใจไหมคะ <laughs> ขายได้แล้วค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือบ้านของแพมกับคุณวิทย์ค่ะ อันนี้ก็คือบ้านที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างมาค่ะ เอาละค่ะมาบ้านเราแล้วอุ้ยเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำมากเอาล่ะที่เราตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้เพราะว่าหนึ่งคือในการทำงานของเราเนี่ยจะต้องมีแสงเข้าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแพมเองเนี่ยนั่งอยู่หน้าไฟจนตาจะบอดอยู่แล้วนะคะอ่ะเรามาดูบ้านของเรากันดีกว่า ก็จะเป็นบ้านโล่งๆอย่างนี้เลยเป็นบ้านใหม่มือหนึ่งนะคะแล้วก็มีห้องต่างๆมากมายแต่สิ่งต่างๆที่เราอยากจะบอกว่าอีกอย่างที่เราตัดสินใจคือ เขามีครัวไว้ให้ตั้งแต่แรก
ซึ่งเราไม่เคยทำกับข้าวกินเองเลย
<laughs> ถูกต้องค่ะเราไม่ได้ทำกับข้าวกินเองอย่างแน่นอนแต่ก็เอาไว้โชว์สวยๆอะไรอย่างนี้เงี้ยเผื่อแบบว่าเอ้ย MadamPam ทำกับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะแล้วพอเปิดไปดูหลังบ้านเนี่ยเราจะบอกไว้เลยว่าตรงนี้เนี่ยคือหนึ่งในความภาคภูมิใจของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ เอาล่ะแล้วพอเราเดินมาหลังบ้านนะคะตอนนี้เนี่ยในบ้านเนี่ยเปิดแอร์ไว้ฉ่ำจิ๋มมากนะคะสิ่งแรกที่เราตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ภายใน1สัปดาห์เป็นสิ่งที่เราอยากจะได้เพื่อที่ว่าให้แมวเราเนี่ยวิ่งเล่นอยู่ในบ้านได้เราซื้อบ้านหลังนี้เพราะแมวค่ะเราตัดสินใจซื้อบ้านวันที่10แล้วก็วันที่11ใครที่ติดตามแพมอยู่ก็จะทราบว่าลูกชายของแพมก็คือพี่นินนั่นเองก็ได้ตายลงเพราะว่าโรคลูคีเมียนะคะเราก็เลยซื้อบ้านหลังนี้และพอวางสัญญาเสร็จปุ๊บเราก็เอาพี่นินมาฝังไว้ที่ตรงนี้นะคะถ้าใครเห็นเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นดอกไม้ที่ป้าแม่บ้านเขามาช่วยดูแลเขาก็เป็นคนรักแมวเหมือนกันพี่นินก็อยู่กับเราตรงนี้นะคะเราก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ ได้อยู่กับเราอะไรอย่างนี้นะคะโอ้ยพูดแล้วจะร้องไห้อีกแล้ว เราจะบอกว่าเราซื้อบ้านหลังนี้แล้วเราก็ให้พี่นินได้มาอยู่กันก่อนเลยนะคะ
พี่ดินก็จะได้มีที่วิ่งเล่น
มีที่วิ่งเล่นนะคะตรงนี้เป็นด้านข้างของบ้าน นะคะและเราก็คิดว่า อย่างน้อยๆลูกของเราก็จะได้อยู่กับเรางั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่านะคะดูแล้วคิดถึงพี่นินอย่างน้อยๆพี่นินมาอยู่บ้านใหม่ก่อนแล้วนะคะไปดูข้างในดีกว่าค่ะ เอาล่ะและอีกอย่างหนึ่งที่ตัดสินใจซื้อที่นี่เพราะว่าเพดานสูงมากเพราะเราสองคนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างตัวสูง170กว่า180กว่านะคะเดี๋ยวเฉลยก่อนคุณวิทย์สูง183เซนติเมตรนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้บ้านที่เพดานสูงเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค นะคะเดี๋ยวเราพา
รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงซื้อบ้านหลังนี้
เพราะ
ง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ครับ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ใช่
เมียซื้อบ้านเพื่อแมวผัวซื้อบ้านเพื่อพัดลม
แล้วพอวันไหนทะเลาะกับเมียผมก็จะอุ้มเมียแล้วก็ยื่นหัวเข้าไปในพัดลมเลยครับ
โอ้โห ยีผมไว้เพื่ออะไรอ๋อเพื่อโดนพัดลมนะคะ จะเห็นน้ำตาซึมอยู่ไม่ต้องตกใจนะคะร้องไห้คิดถึงพี่นินเฉยๆแล้วตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะบิ้วเป็น ที่เก็บรองเท้าของเรานะคะแล้วบางทีพองอนกับผัวแล้วกูก็แอบอยู่ข้างใน ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
แล้วผมก็จะเอาสกอตเทปแปะให้หมดเลย
<laughs> นี่สรุปรักกูแน่เนี่ย แล้วก็เอาตรงๆนะตอนนี้เนี่ยเรายังสงสัยอยู่เลยว่า ตรงนี้เราจะติดผ้าม่านแต่ เรายังไม่ได้เจอบริษัทผ้าม่านบ้างเลยถ้าเกิดว่ามีบริษัทไหนเนี่ยติดต่อมาเนี่ยเดี๋ยวรีวิวให้ฟรีเลยติดม่านค่ะ เก๋จะตายไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น2ดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวแล้วห้องน้ำล่ะ
ห้องน้ำจำเป็นต้องดูด้วยเหรอ อันนี้จะเป็นห้องเก็บของเราก็ดีใจเราก็แบบเก็บของได้อะไรอย่างนี้ซ่อนชูก็ได้
ไหนเธอลองเข้าไปสิ
อะ
หายลกหูลกตาขึ้นเยอะเลย
มีไฟจ้ะ แล้วเรามาดูห้องน้ำกันดีกว่านะคะเราจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดในบ้านหลังนี้ก็คือว่าห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำชั้นนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะอาบน้ำได้แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างนะคะ
เปิดไฟไฟไม่ติด
เปลี่ยนให้กูด้วยนะไปงั้นเราไปตรงอื่นดีกว่าไปดูห้องนอนเราดีกว่าอลังการมากชอบไป เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็จะไปกันที่ชั้น2ค่ะอันนี้เนี่ยเราก็คือความภาคภูมิใจว่าห้องนอนของเราเนี่ยต้องเป็นอะไรที่ใหญ่บึ้ม นี่ และนี่คือห้องนอนของเราค่ะซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่อยู่ชั้น2และที่สำคัญที่เราแฮปปี้ก็คือว่า นี่ค่ะ กระจกที่เราสามารถมีผ้าม่านไว้ให้แมวปีนได้แดดส่องเล็กน้อยถึงปานกลางทำให้เรามีแสงสว่างถ่ายรูปและสวยเอ๊ะแพมจะวางเตียงไว้ไหนดีล่ะอาจจะวางตรงนี้ก็ได้นะ สัก6 ฟุตเก๋ๆแล้วก็มีม่านแล้วห้องเนี่ยกว้างมากเราสามารถให้แมวเราวิ่งได้ทั้งบ้านจริงๆอ่ะแล้วพอเดินมาถึงมุมนี้ปุ๊บเอ๊ะตรงนี้มันทำอะไรอ่ะ มันคือที่แต่งตัวของเราค่ะนี่ พอมาดูห้องที่กว้างของเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันซื้อบ้านหลังนี้เพราะว่าห้องนี้จริงๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนแต่งตัวของ MadamPam แล้วก็เราเข้าไปดูในห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ นี่ ห้องน้ำเราก็จะเป็น feel แบบว่าวิ่งไล่กันในห้องน้ำได้นะคะแล้วห้องน้ำเนี่ยกว้างมากนะคะมีอ่างจากุซซี่ด้วยนะคะแต่ถามเปิดไหมเอาไว้เลี้ยงปลาดีกว่าไหม น่าจะง่ายกว่านะอาจจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำแต่ว่าอาจจะเอาไว้อาบน้ำน้องแมวอะไรอย่างนี้ไง กว้างจะตายชนะเลิศแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับเราสองคนแล้วใช่ไหมคุณวิทย์
ตั้งเท่านี้ <laughs> ไม่ใช่แค่นี้
จริงๆอยากได้บ้านใหญ่กว่านี้นะแต่คุณวิทย์เบรกไว้ก่อนเอาไปแต่งบ้านเถอะ
เอาแบบว่าซื้อบ้านนกน้อยทำรังแต่พอตัวซื้อบ้านเสร็จต้องมีเงินเหลือ
อ่ะแล้ว
มาใช้ชีวิต
หรอโอเคค่ะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจของความขยันก็คือแมวนะคะ
ไหนลงไปนอนลงไปนั่งซิ
โอ้โหลงไปนั่งเนี่ยนะ
เซ็กซี่มากอ่ะ
อ่ะ <laughs> สระผมได้ด้วยเอาวันไหนขี้เกียจให้ผัวสระผมให้โอ้รถจะตาย
แล้วถ้าเกิดวันไหนผัวเกลียดเธอผัวก็จะเปิดน้ำให้เต็มอ่างแล้วก็ให้เธอแล้วก็เธอก็กดน้ำ
นะ แล้วก็กดน้ำ <laughs> แรง ดูซิรักกูแน่หรือเปล่าเนี่ยพรบชีวิตคู่ไม่ออกมาสักทีหนึ่งก็ช่างหัวมันแล้วกันก็ซื้อบ้านแล้วก็ซื้อด้วยกันอย่างนี้เนี่ยแหละ
แต่เราก็ไม่ได้เอะอะซื้อระวังเราเก็บเงินมาหลายปีมาก
เก็บเงินมาหลายปีค่ะแล้วเราก็คิดว่าการที่เราจะซื้อเนี่ยถ้าซื้อเป็นเงินผ่อนเนี่ยเราก็ต้องจ่ายดอกถูกปะแต่ถ้าเราจ่ายเงินสดเนี่ยหลายคนถ้าติดตามแพมมานานแล้วแพมก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้บ้านเงินสดเราจะได้ไม่เป็นหนี้ใครนะคะ ระเบียงของเราเนี่ยวิวธรรมชาติอะไรสวยนะคะอย่างน้อยๆนี่แหละเป็นสิ่งที่เราเลือกแล้วแล้วเราคิดว่ามันดีที่สุดนะคะ ใครล้างจานอยู่เนี่ย <laughs> ได้ยินเสียงใครล้างจานอยู่นะคะนะ ได้ยินปะ ไม่วอรี่นะคะแล้วก็นี่ก็คือพื้นหญ้าสีเขียวของเรานั่นเอง
เธออยู่มุมเนี้ยเธอสวยจังเลย
ทำไมอ่ะ
ตอนเนี้ยฉันรักเธอฉันก็ชมว่าเธอสวยแต่ถ้าวันไหนฉันหมดรักแล้วฉันจะจับขาเธอแล้วก็โยนลงไปเลย
ตั้งแต่ทำคลิปมาตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปวางแผนฆาตกรรมกูตลอดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องสืบสวนหาคนร้ายแล้วนะคะคุณสามารถพบความจริงได้ในคลิปนี้ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้น3กันดีกว่านะคะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณวิทย์บอกว่าพอเวลาเปิดกระจกตรงนี้แล้วเปิดประตูเนี่ยโอ้โหคือโปร่งมากนะคะและบ้านเราก็จะไม่อับเพราะว่าเราเลี้ยงแมวเราก็กลัวอับถูกปะอันนี้เนี่ยลมเริ่มมาแล้วเย็นสบาย
เดี๋ยว จะติดมุ้งลวดแบบกันสัตว์ข่วน
กันสัตว์นั่นก็คือกันตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
นะคะเราปิดแล้วเราไปดูข้างบนกันดีกว่า บ้านทาวน์โฮม3ชั้นหลังนี้เนี่ยแพมรู้สึกว่ามันก็คือความภูมิใจเนาะแม่ไม่รู้จะภูมิใจหรือเปล่าดูนะคะ และตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณชั้น3เรียบร้อยแล้ว
ดูดิสูงมาก
โอ้สูง เราก็ยังพูดอยู่ว่าเราชอบบ้านหลังนี้เพราะมีหน้าต่างและมีความโฟลว์เพดานสูงและที่สำคัญใครมานอนที่บ้านเรามีห้องน้ำในตัวหมดทุกห้องค่ะ
คืนละ1,500ใครจะมานอน
อีดอกแพงเนาะ เรามาดูกันตรงนี้นะคะในห้องก็จะเป็นอะไรที่เฮ้ยเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะอันนี้ในห้องน้ำ
ดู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 
กว้างเนาะ และที่สำคัญค่ะเราก็อยากจะมีม่านสวยๆโทนก็คือจะเป็นโทนสีครีมกับเขียวเขียวมิ้นท์
แต่ห้องนี้เราจะเลี้ยงแมวไม่ใช่เหรอ
ไม่ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องสำหรับห้องนอนแขก แต่ห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องสำหรับเลี้ยงแมว นี่เลยด้านหน้าเลย นี่เลยด้านหน้าห้องนี้เราจะทำเป็นห้องสำหรับแมวเดี๋ยวให้แม่เลือกแล้วกันว่าแม่อยากอยู่ห้องนี้หรือห้องนู้นอะไรอย่างนี้ห้องนอนแขกก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยใครแวะเวียนมาก็มาพักได้อะไรอย่างนี้แต่ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เฮ้ยสวยมากอะตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ย ทำเป็นห้องทำงานดีไหมแต่เอาตรงๆแล้วแบบว่าเป็นห้องนอนแขกแล้วกันมุมนู้นเอาไว้ทำงานในห้องนั่นแหละในห้องนอนจบเสร็จสรรพในห้องนอนห้องเดียวนี่เห็นไหมคะและห้องนี้ก็มีนี่เลยค่ะ ห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันเราก็รู้สึก happy นะคุณวิทย์
อืม
อย่างนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขกับการอยู่บ้านได้แน่นอนเพราะอะไรเพดานสูงทำอะไรได้เยอะ
กระโดดมันจะแตกถึงไหม
ไม่ถึงอ่ะ กระโดดจนบ้านพังเลยผมไม่รู้ แต่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้แหละก็คือน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยร่วมยินดีคนที่ดู MadamPam อยู่คือคุณเนี่ยแหละคือคนที่ทำให้ MadamPam เนี่ยมีวันนี้นะคะไม่ได้หมายความว่าเพราะแพมเองเป็นเพราะคุณนั่นแหละค่ะที่ให้เกียรติแล้วก็ให้ความรู้สึกดีๆกับแพมทำให้แพมแบบว่าทำงานได้ดีๆออกมาค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอก
ค่ะ
ไม่ได้คิดแล้วซื้อเลยวางแผนมาหลายปีมากๆ
วางแผนไว้หลายปีมากซึ่งเราเก็บเงินกันมาแบบทุกคนเห็นนะว่าแพมเองเนี่ยประหยัดมากเสื้อผ้าแพงๆซื้อไหมไม่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมซื้อไหมไม่ซื้อลอง
ของกินแพงๆซื้อไหม
ซื้อ เพราะเราเหนื่อยเราก็ต้องกินนะคะแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าผลจากความขยันและก็ความมัธยัสถ์ของเราเนี่ยทำให้เราแบบว่ามีบ้านหลังนี้ได้และก็ happy มากเลยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของแพมบ้างแล้วกันว่าที่ซื้อบ้านหลังนี้กับคุณวิทย์เนี่ยเราหารค่าใช้จ่ายกันคนละครึ่งและหลายคนถามว่า MadamPam คะและจะทำอย่างไรให้อยู่กับแฟนได้ยาวๆเราช่วยกันทำงานเราช่วยกันหากินเราช่วยกันแบ่งค่าใช้จ่ายกันคนละครึ่ง
ช่วยกันหากิน ช่วยกันหากินเหรอ
หาแดกนะคะทำยังไงถึงจะมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวหรือว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตแพมขอบอกไว้เลยว่า ทำทุกอย่างเนี่ยช่วยกันสักวันหนึ่งเราก็ต้องสำเร็จไหมถ้าเขาเหนื่อยกับเราไปด้วยกันเนี่ยเขาจะรู้ว่าเงินมันมีค่าขนาดไหน แล้วก็คุณวิทย์เองเนี่ยก็ทำ Start Your Way เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะว่าอาจจะมีคน Subscribe แพมถึงล้านคน แต่แพมขอบอกไว้เลยค่ะ ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่แพมจะรับผิดชอบแล้วก็ทำให้ได้เต็มที่อย่างแน่นอนค่ะ ในการทำงานของเราเนี่ยเราทำงานเพื่ออนาคตและที่สำคัญค่ะ ถ้าเราไม่มีความพยายามเราก็ไม่มีความสำเร็จอย่างแน่นอนเอาละค่ะและนี่ก็เป็นบ้านของเรานะคะ ที่เราสองคนจะเข้ากันมาอยู่ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ร่วมแสดงความยินดีกับเราด้วยนะคะ
ใช่ครับแต่ผมสัญญาครับว่าผมจะไม่ทำร้ายเมียอย่างที่พูดเล่นเมื่อกี้แน่นอนครับ
<laughs> นะคะ คนดูอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อาจจะเป็นไปได้ แต่สิ่งที่รู้ๆก็คือว่าเป็นพยานให้เราสองคนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย